สนับสนุนพี่สนับสนุนพระจันทร์ยิ้มชาก็ดีกาแฟก็ใช่ยาสีฟันก็เยี่ยม หลังจากผ่านการทดสอบที่หกแล้วพวกเขาทั้งสามก็ออกเดินทางมายังตำหนักเทพสมุทรเพื่อเข้าทดสอบด่านที่เจ็ดต่อดูเหมือนว่าการทดสอบในครั้งนี้จะมีเพียงพวกเขาทั้งสามเท่านั้นที่สามารถเข้าไปข้างในตำหนักเทพสมุทรได้เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ผู้ปกป้องทั้งเจ็ดก็มิอาจลุกล้ำพอเข้ามาข้างในเสี่ยวซานเขาก็รับรู้ถึงการเรียกหาของตรีศูลซึ่งเพียงแค่เขามองไปยังตรีศูลเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังจิตที่แข็งแกร่งและทรงพลังนับจากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะได้รับการทดสอบจากเทพสมุทรอย่างเป็นทางการดูเหมือนว่าคำพูดนั่นของเทพสมุทรในตอนนี้แม้แต่ผู้ทำพิธีก็ยังไม่รับรู้ถึงมันและก่อนที่จะเริ่มการทดสอบที่เจ็ดผู้ทำพิธีก็บอกเล่าเรื่องราวของเทพสมุทรให้กับพวกเขาฟังย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้วเพื่อที่จะแย่งชิงการปกครองมหาสมุทรเป็นเหตุทำให้สงครามปะทุขึ้นภายในเผ่าสมุทรเป็นเวลานานในเวลาเดียวกันก็ได้มีวิญญาจารย์สมุทรผู้หนึ่งที่มีความแข็งแกร่งพลังวิญญาณระดับเก้าสิบเก้าปรากฏตัวขึ้นมาแล้วใช้พลังทั้งหมดที่มีกวัดแกว่งตรีศูลในมือเคลื่อนไหวไปทั่วทุกมุมของมหาสมุทรทำให้สงครามอันโหดร้ายนำไปท่วนสงบลงเหล่าวิญญาจารย์สมุทรรวมถึงสัตว์วิญญาณสมุทรมากมายมหาศาลต่างให้ความเคารพนับถือซึ่งศรัทธาและด้วยอานุภาพที่แรงกล้าของศรัทธาเหล่านั้นมันก็ส่งผลให้เขาก้าวเข้าสู่ระดับร้อยได้สำเร็จนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นเทพสมุทรผู้ปกป้องสรรพสิ่งทั้งปวงทั่วทั้งมหาสมุทรสุดสาครตัดฉากกลับมายังปัจจุบันผู้ทำพิธีได้อธิบายต่อว่านอกเหนือจากศรัทธาอันแรงกล้าก็ยังมีอีกวิธีที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นเทพได้นั่นคือการฝึกฝนตามปกติแต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยพันปีหรืออีกหนึ่งทางลัดก็คือการสืบทอดความเป็นเทพจากเทพองค์กรซึ่งมันก็คือเส้นทางที่เซียวซานกำลังเดินอยู่ในตอนนี้พอผู้ทำพิธีอธิบายจบการทดสอบที่เจ็ดก็เริ่มต้นขึ้นในทันทีขณะที่เขากำลังเดินตรงไปยังตรีศูลจู่ๆความกดดันอันมหาศาลก็กดทับเขาด้วยลมปราณราวกับถูกกดลงใต้มหาสมุทรผ่านไปได้สักพักเขาก็มองเห็นใจกลางของตรีศูลแต่พอเขายื่นมือไปแตะมันความร้อนก็พวยพุ่งออกมาความร้อนที่เปรียบดังลาวานี้แม้แต่หัตถ์หยกนินก็มิอาจต้านทานมันได้ดูเหมือนว่าการที่จะให้ตรีศูลยอมรับเขาคงต้องใช้พลังของตัวเองเท่านั้นนั่นจึงทำให้เขาต้องใช้มือเปล่าในการดึงมันออกมาและทันทีที่เขาทำแบบนั้นจิตวิญญาณของเขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากราวกับกำลังถูกแผดเผาด้วยความร้อนแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ยอมปล่อยมือเพราะถ้าหากปล่อยมือในตอนนี้เขาก็อาจจะไม่มีสิทธิ์จับอาวุธเทพได้อีกตลอดกาลและขณะที่เขากำลังทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่ค่อยๆเพิ่มทวีคูณขึ้นพลังมากมายมหาศาลต่างก็กระจายออกมาจนทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วหลงหลงนางจึงไม่รอช้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยทันที ด้วยหอแก้วเก้าสมบัติของนาง ตัดฉากมาทางจักรวรรดิวิญญาณยุทธกันบ้าง หูเลนานางได้เข้ามารายงานสถานการณ์ต่อปีปีตง ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาจะสูญเสียกำลังทหารไปเป็นจำนวนมาก เพราะจักรวรรดิเทียนโตกับจักรวรรดิซิงหลัวได้บุกเข้าโจมตีชิงเอาเมืองยุทธศาสตร์คืนไปแล้วหลายเมือง พอปีปีตงรู้เรื่องทั้งหมดนางก็โกรธและโมโหเป็นอย่างมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมามันกำลังจะพังทลายลง นางจึงสั่งให้หูเลนารวมพลกำลังทหารในอีกสามวันที่จะมาถึง เพื่อที่จะตอบโต้กลับสองจักรวรรดิอีกครั้ง เพราะสิ่งที่นางต้องการไม่ใช่การครอบครองชั่วขณะ แต่หากเป็นการสวามิภักดิ์ชั่วนิรันดร์กาล ตัดฉากมาทางการทดสอบที่เจ็ดของทูตสวรรค์กันบ้าง ดูเหมือนว่าก่อนที่จะกลายมาเป็นเทพ ทูตสวรรค์ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน และด้วยพลังแห่งศรัทธาเชกเช่นเดียวกันกับเทพสมุทรนางจึงกลายมาเป็นเทพในที่สุด ซึ่งอาวุธคู่กายของนางก็คือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าของผู้สืบทอดในตอนนี้ พอนางรับรู้ถึงความเป็นมาทั้งหมดแล้ว นางก็กระโดดเข้าสู่สนามทดสอบที่เจ็ดในทันที พอนางยื่นมือไปแตะดาบศักดิ์สิทธิ์ นางก็ตกเข้าสู่ความมืดมิดที่เกิดจากแสงสว่าง ขณะเดียวกันก็มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดมิดนั้น พร้อมกับคำพูดมากมายที่เป็นปริศนา ดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะมีหน้าตาที่เหมือนกันกับนางเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อการทดสอบเริ่มเปิดฉากขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครแข็งแกร่งมากแค่ไหน นางก็ต้องเอาชนะให้ได้ การต่อสู้ของทั้งสองสูสีและดูเดือดเป็นอย่างมาก เพราะทุกๆกระบวนท่าทุกๆทักษะล้วนแล้วแต่เหมือนกัน อีกทั้งขณะที่เผชิญหน้าแท่นดาบศักดิ์สิทธิ์ก็สลับกันไปมาระหว่างกลางวันและกลางคืน ความสงสัยในปริศนามากมาย ในที่สุดวันนี้ก็เดินทางมาถึง แสงสว่างอันสมบูรณ์ที่เจ้าแสวงหามันไม่มีอยู่จริง คำพูดเหล่านี้ระหว่างการต่อสู้ มันก็ค่อยๆ คลายความสงสัยลง เพราะด้วยความแตกต่างที่เหมือนกัน มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า สิ่งที่นางกำลังต่อสู้อยู่ในตอนนี้ มันก็คือด้านมืดภายในจิตใจของนางเอง การต่อสู้ของทั้งสองยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างดุเดือด ผ่านไปได้ไม่นานก็ดูเหมือนว่าด้านมืดของนางจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าด้านสว่างซะอีก เพราะแม้แต่ปีกทูตสวรรค์ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งด้านมืดก็ยังมีมากกว่า อีกทั้งระหว่างการต่อสู้ความจริงมันก็ค่อยๆปรากฏ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทูตสวรรค์ในร่างมนุษย์ดึงออกมา ความจริงแล้วมันได้ผนึกความชั่วร้าย และโรคนับไม่ถ้วนเอาไว้ หลังจากที่มันถูกดึงออกมา ความชั่วร้ายเหล่านั้น มันก็กระจายไปทั่วทุกหนแห่ง ทั่วทั้งโลกกลายเป็นสมรภูมิภัยพิบัติ ความเป็นธรรมที่เอื้อนเอ่ยแท้จริงเป็นเพียงกิเลสส่วนตนเท่านั้น ความศรัทธาที่ได้รับมาจากการหลอกลวงผู้คนทำให้กลายมาเป็นเทพทูตสวรรค์จอมหลอกลวง คำพูดต่างๆนานาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีเหตุผล คือการพยายามดึงให้นางถลำลึกสู่ความมืดมิด แม้ว่านางจะถูกความมืดมิดกลืนกิน แต่ทว่า มันก็แค่ชั่วขณะเท่านั้น ในตอนนี้ดูเหมือนว่านางจะรู้สึกตัวแล้ว เพราะแม้จะถูกทิ่มแทงด้วยดาบหรือทักษะแห่งความมืด มันก็ไม่สามารถทำอะไรแสงสว่างที่ปกคลุมได้ ความเข้าใจถึงวิธีการกำจัดความมืดมิดภายในจิตใจทำให้การต่อสู้เริ่มที่จะกลับมาสูสีกันอีกครั้ง คมดาบที่กวัดแกว่งฟาดฟันกันอย่างดุเดือดและจริงจัง แรงเสียดทานของการปะทะของคมดาบส่งพลังเป็นอย่างมาก จนพื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอิฐมากมายแตกกระจาย ผ่านไปได้ไม่นานการโจมตีด้วยสุดยอดไม้ตายก็เกิดขึ้น ได้เวลาที่ฟากฟ้าจะตกอยู่ในความมืดมิดตลอดกาล ในทางเดียวกัน นางก็เข้าใจถึงความศรัทธาของทูตสวรรค์โดยสมบูรณ์แล้ว นางจึงไม่รอช้าที่จะโจมตีด้วยทักษะวิญญาณที่แปดแสงแรก เพราะเมื่อฟากฟ้ามืดมิดสนิท ดวงดาราย่อมส่องแสงเปล่งประกาย ความมืดมิดที่ดับสลาย ย่อมถูกทำลายจากแสงสว่าง และด้วยความเข้าใจถึงจุดสิ้นสุดของความมืดมิด นางจึงสามารถทำให้ทิวามาเยือนได้ หลังจากที่นางสยบความมืดมิดด้วยแสงสว่างได้แล้ว นางก็มีคุณสมบัติมากพอในการที่จะครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์แล้วกลายมาเป็นทูตสวรรค์หกปีกในท้ายที่สุดตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน หากใครไม่อยากจะพลาดคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดสนับสนุนพี่สนับสนุนพระจันทร์ยิ้ม
ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ คาเฟ่ปิดไปไม่ได้อีกแต่พูดถึงนะจะออกไปไหนทีก็กลัวอีกอะวันนี้เป้มีตัวเลือกดีๆ เพื่อสุขภาพที่ดี หุ่นที่ปังมาแนะนำกันค่ะ ดีเลยค่ะ กาแฟพระจันทร์ยิ้มนะคะ บอกเลยนะว่าชอบมากแล้วก็คือต้องชงดื่มทุกวันทุกเช้าขาดไม่ได้จริงๆ เชื่อไหมว่าเขาผสมสารอาหารนะคะที่มีประโยชน์ถึง ยี่สิบเก้า ชนิดมาไว้ในซองเนี้ยซองเดียวเลย
อย่างโสม เห็ดหลินจือ โกจิเบอร์รี่ เมล็ดเจีย รวมถึงครีมเทียมจากมะพร้าวด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะมากๆเลยกับสาวๆ ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก และคนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ด้วยค่ะ
จะบอกว่าทานง่ายมากฉีกซองเลยค่ะ ชงคู่กับน้ำร้อน รสชาติของเขาเนี่ยนะคะกลมกล่อมเข้มเต็มรสกาแฟอาราบิก้าเหมือนเราไปกินที่คาเฟ่เลยอะ ดื่มไปแล้วเนี่ยเขาช่วยปรับระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินได้ดีมากๆ เพราะสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมีหุ่นที่ดีมีสุขภาพที่ปังแล้วแล้วก็ต้องลองตัวนี้เลยนะคะ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพที่แท้จริงเลยค่ะ
宿命荒漠之上，我有风骨。岁月掩埋，休想把我征服。